สวัสดีครับ ที่นี่เป็นงานวางรากฐาน ประเทศไทยใหม่นะครับ วางรากฐานกันไปตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สิบ ไปถึงรัชกาลที่สิบสอง สามรัชกาล โดย ในรัชกาลที่สิบนี้ต้องวางชัดเจน นะ เพื่อส่งหนุนส่งหนุนไปยัง รอสิบเอ็ดซึ่งเป็นยุคไทยมหารัฐ และจะส่งไปยัง ยุคสิบสอง จักรพรรดิราช ยุครอสิบเอ็ด อยู่ใกล้ ขณะนี้เราอยู่ในยุครอสิบ ต้องเตรียมส่งหนุนไปรอสิบเอ็ด ยุครอสิบ จะเริ่มต้น หลังวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิถุนาสองห้าหกเจ็ด บัดนี้เลยว่า เป็นวันที่สาม วันที่สามกรกฎาคมแล้วครับ นะฮะ มีเวลาอยู่ประมาณสัก คาดการณ์ว่าภายในสี่เดือนสี่เดือนนะฮะ หลังยี่สิบสี่มิถุนา หกเจ็ด ไปอีกสี่เดือน สี่เดือนนี้ควรจะ รวบรวม รวบรวม ใบแสดงเจตจำนง ของประชาชน ให้ได้สี่สิบล้านใบ สี่สิบล้านใบเมื่อได้แล้วเอาไปทำอะไร เอาไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอาณาธิปไตย ที่เราเจ็ดให้อำนาจ หรือพระราชอำนาจแก่ประชาชนมาตั้ง เก้าสิบ ปีแล้ว ประชาชนชาวไทยยังไม่ใช้ไม่เป็นเลยครับ ไม่รู้วิธีใช้ นะ พระราชอำนาจที่เราเจ็ดให้มา เก้าสิบ ปีมันนานมาก มันถึงเวลาที่ คนจะตื่นรู้แล้วก็ใช้เป็นกันสักที นะ เพราะมันเป็นลิขิตของประเทศและจังหวะมัน มันได้จังหวะแล้ว ที่ยุครอสิบจะต้อง ติดตั้งของใหม่ ของเก่าไม่ใช้ ซึ่งของเก่านั้น เราใช้อย่างผิดมาถึงเก้าสิบปีก็สมควรที่จะต้องยกเลิก จบยุคหรือ expire ไปเลย แล้วก็เริ่มต้นใช้ มาตรฐานใหม่ นะ มาตรฐานใหม่ที่จะประกาศต่อเวทีโลกนั่นเองเรียกว่าสี่พิลักษ์ไทย อภิลักษณ์ที่หนึ่งนั้นเป็น อำนาจธิปไตยที่ประชาชนมีแล้วที่เราเจ็ดให้มา ประชาชนจะใช้ปกครองตัวเอง ไม่มีการเลือกตั้งสสพรรคการเมืองไม่มี อภิลักษณ์ที่สองคือประชาชน เป็นมนุษย์ทองคำวินัย นั่นหมายว่าแต่ละคนมีมูลค่าตัว แล้วก็มีตำแหน่ง เมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็จะมีฐานะเป็น ประมุขฝ่ายปกครอง คือบริหารประเทศเองดูแลประเทศเองเลย ให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศ
I want to do that one.
อภิลักษณ์ที่สาม
I like him.
เป็นระบบการค้าขาย นะ เป็นระบบการค้าขาย เราใช้ทุนสมมาตรไม่ได้ใช้ไม่ใช้ทุนนิยม ใช้ทุนสมมาตร นะเป็นระบบใหม่ อภิลักษณ์ที่สี่นั้นเป็นเรื่องจิตวิญญาณ เป็นเรื่องพุทธนิกายคอสมิก เป็นเรื่องของการใช้เวลาในโลกใบนี้และโลกหน้า อย่างไร นะครับ แต่ตอนนี้คนไทย มีความกังวล เกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับการเงิน นะ ซึ่งมันจะตรงกับ อภิลักษณ์ที่สองและอภิลักษณ์ที่สาม เพราะอภิลักษณ์ที่สองนั้นประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มีมูลค่าตัว ส่วนอภิลักษณ์ที่สามนั้นเป็นการค้าขาย เป็นระบบการค้าใหม่ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยวิตกกังวลอยู่ นะฮะ เศรษฐกิจไทยจะไปอย่างไร นะ ในภาวะอย่างนี้ ไม่เห็นอนาคตเลย แข่งขันก็สู้จีนไม่ได้แน่นอน ก็เป็นจังหวะเหมาะที่งานผม มา เปิดตัวนะฮะ เปิดตัว ในในช่วงจังหวะนี้เหมาะแล้วล่ะ นะเพราะว่า จะทำให้ เศรษฐกิจ พลิกพลิกเปลี่ยนเป็น เศรษฐกิจแบบใหม่ เพราะที่นี่เราไม่ได้ใช้ระบบทุนนิยม เราใช้ทุนสมมาตร มันก็เหมาะควรที่จะเกิด นะเพราะมันเกิดภาวะ วิกฤต เศรษฐกิจในประเทศไทย เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็มีสิทธิ์ ที่จะประกาศมาตรฐานใหม่ การค้าใหม่ ที่เรียกว่าทุนสมมาตรนั่นเอง มาแทนทุนนิยม การจะประกาศใช้ก็จะต้องมีชาติสมาชิก สมัคร เป็นกลุ่มการค้าใหม่เรียกว่ากลุ่มการค้า ชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง นะ กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรจะทำการค้าขาย กันใหม่ ค้าขายแบบ เพื่อนกัลยาณมิตรค้าขายไม่ได้ไปเอาเปรียบเหมือนอย่างทุนนิยม นะ เมื่อเราไปยื่นดีลทำข้อตกลงกับประเทศต่างๆนั้น โอกาส ที่จะได้รับ say yes มากกว่า มากกว่าปฏิเสธ นะ say yes จะมากกว่า นะครับ เหตุที่เขา say yes เอาด้วย ก็เพราะว่าการค้าแบบนี้ทำให้เขาเจริญมั่งคั่ง ไม่ได้มาเอาเปรียบ ประเทศไทยจะ นำเม็ดเงินเข้าไปสู่ประเทศของเขาด้วย เมื่อเขาสมัครเป็นชาติสมาชิกกับประเทศไทยแล้ว เขาก็จะได้ด้วย นะฮะ ซึ่งเงินนี้เป็นเงินที่มาจาก ค่าตัวของประชาชนนั่นเอง ที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัย มีค่าตัว ค่าตัวนี้ก็ ประชาชนมีค่าตัวผมเซตไว้คนละยี่สิบล้านบาท ท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มัน ไม่น่าเป็นไปได้ ยี่สิบล้านบาทต่อคน ประชากรไทยมีตั้ง ห้าสิบสองล้าน คูณยี่สิบล้านก็ หนึ่งพันสองร้อย ล้านละ น่าจะเป็นเช่นนั้น ถ้าคิดเลขกลมๆก็ หนึ่งพัน ล้านนะ หนึ่งพัน ล้านล้านนะคำว่าล้านล้านสองครั้ง มันเป็นตัวเงินมหาศาล ให้เงินตัวนี้จะพิมพ์ขึ้นมา ก็เป็นเรื่องที่ผิด นะ แต่ที่นี่จะบอกว่า มันไม่ใช่เป็นเงินอยู่ๆพิมพ์ขึ้นมาดื้อๆ เงินที่จะเสกขึ้นมา โดย มี สินทรัพย์ มาแบ็กมาค้ำ นะฮะเหมือนมีทองคำมาค้ำนั่นแหละแต่ว่าไอ้ทองคำอันนี้ที่เรามาค้ำเนี่ย มันเป็นทองคำวินัย เป็นทองคำวินัย ไม่ใช่ทองคำแท่ง ถ้าทองคำแท่งแท่งนั้นอ่ะ มันต้องไปขุด แล้วก็โลกก็เสียหายสิ่งแวดล้อมก็แย่ ซึ่งขณะนี้โลกอยู่ในอาการโลกเดือด จะแย่ไปใหญ่ เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่ได้ไปขุดทอง แต่ใช้คำว่าทองคำวินัย ซึ่งทองคำในโลกนี้มีอยู่ห้าอย่าง หนึ่งทองคำแท่ง ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ ต่อมาทองคำ เหลวก็เป็นปิโตรเลียม ทองคำกระดาษก็เป็นทองคำฟิวเจอร์ซื้อขายกันในตลาด ทองคำดิจิตอลก็คือเงินบิตคอยน์นั่นเอง ส่วนทองคำวินัยนั้น คือประชาชนคนไทยฮะประชาชนคนไทยเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มนุษย์ทองคำวินัย วินัยนี่แหละครับ มันคือทองคำ นะวินัยคือทองคำ นะ ถามว่าวินัยนี้เอาไปทำอะไร วินัยนี้จะมาทำระบบการค้าขายใหม่ที่เรียกว่าทุนสมมาตรนั่นเอง นะทุนสมมาตร ที่จะมาแทนทุนนิยม นะ ทองคำวินัย วินัยสี่สิบปี นะอยู่ในวินัยสี่สิบปี วินัย อันนี้ประชาชนทุกคน ส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนของตัวเอง ประชาชนทุกคนส่งนะฮะ เพราะทุกคนมีอำนาจธิปไตยแล้วรับผิดชอบอำนาจธิปไตย เพื่อจะทำสี่พิลักต่อเวทีโลกประกาศต่อเวทีโลกเพราะฉะนั้นทุกคนต้องส่งนะ นะ ทุกคนต้องส่งแสดงการรับผิดชอบ นะ ไม่ส่งนี่เรียกว่า ตก ตกการสำรวจตกยุคตก คือไม่น่าพลาดอ่ะ ใครพลาดนี่น่าอับอายมากเลยน่าอับอาย นะ คือมัน มันต้องไม่พลาด แล้วก็ทุกบ้านต้องบอกกัน บอกลูกบอกหลานบอกกัน ทุกบ้านต้องบอกกันละ ใครที่มีอายุสิบหกปี สิบแปดปีเนี่ยต้องบอกให้รู้ว่าต้องตื่นตัวแล้วนะมารับรู้อำนาจธิปไตย ที่มันจะต้องไปทำไปไปทำการเมืองโลก เพราะนั้นเรื่องทำการเมืองโลกนี่เป็นเรื่องของ ประชาชนไม่ใช่เป็นเรื่องรัฐบาล ประชาชนทำได้เลย รัฐบาลก็ปล่อยเขาทำงานเข้าไปนะ ให้เขาทำงานเขาตายเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปประชาชนไปห้ามมันไม่ได้ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปส่งเสริมด้วย เพราะมันคนละ ไม่ได้ประโยชน์ท่านไม่ได้ประโยชน์ท่านได้แต่นั่งดูเพราะนั้นประชาชนไม่ต้องไปยุ่งกับรัฐบาล ปล่อยรัฐบาลทำงานไปนะ อ่า ส่วนประชาชนก็ทำของประชาชนครับ ทำไปพร้อมกันนี่แหละครับในขณะที่มีรัฐบาลประชาชนก็ทำ เป็นสิทธิปกติของประชาชนเป็นเรื่องของประชาชนพูดง่ายเป็นเรื่องส่วนตัวของประชาชน ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลหรือหน่วยงานเข้ามายุ่ง ประชาชนก็ต้องใช้คำว่าอย่าเสือก ใช้คำตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลยอย่าเสือกนี่คือเรื่องของเจ้าของอำนาจธิปไตย ถามว่ารัฐบาลเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยไหม ถึงมีอำนาจท่านก็มีแค่ อย่างคณะรัฐบาลมีแค่ดุลเดียว รัฐสภามีหนึ่งดุลรัฐ รัฐบาลต้องไปเอารัฐสภาดุลเนี่ยจึงจะเป็นสองดุล สองดุลจึงจะไปออกกฎหมายกฎหมายได้ อนุมัติโปรเจกต์ได้ เข้าใจนะแต่ประชาชนนั้นมีสามดุล ประชาชนแต่ละคนนั้นมีอำนาจสามดุล มีอำนาจมากกว่าคณะรัฐบาล มีอำนาจมากกว่ารัฐสภา อันนี้ประชาชนต้องเข้าใจกันแจ่มแจ้งต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ทุกครอบครัวต้องพูดต้องบอกกัน อันนี้คือความมั่งคั่ง ของประชาชนที่แท้จริงที่ต้องพูดต้องบอกกัน รัฐบาลเขาไม่บอกหรอกเพราะเขาไม่ต้องเพราะเขาต้องการปกครองประชาชนเขาจะบอกประชาชนรู้เรื่องทำไม เขาไม่บอกให้รู้เรื่องอำนาจหรอก มีแต่ผมนี่แหละครับ มาบอกให้ท่านปกครองตนเองเพราะนั้นก็ต้องบอกให้ท่านรู้สิครับเออว่าอำนาจของท่านเนี่ยเราเจ็ดให้มา ท่านยังใช้ไม่เป็นเลยนะ อ่าคราวนี้ผมถ่ายอยู่ใน วัด อรุณนะฮะก็จะมีชาวต่างชาติ ใส่ชุด
Okay, this is
มันก็จะมีเสียง
uh, I count one, two, three, you will come to me and you talk about your friend. Ah.
นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติ <laughs> วันนี้เสียงต่างชาติก็จะเข้ามาด้วยนะ อ่า อ่าพูดถึงเรื่อง
Okay. Come here, come here.
อ่าเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่ประชาชน ทุกครอบครัวต้องบอกกัน อ่าต้องบอกกันนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของประชาชน เป็นเรื่องของประชาชนอะ รัฐบาล อย่าเสือกใช้ว่าอย่าเสือก เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะเสือกก็ต่อเมื่อสั่งไปยังหน่วยงานใช่ไหม ทีนี้หน่วยงานก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่มาใช่ไหม ทีนี้เจ้าหน้าที่นี่แหละครับ ประชาชนก็บอกไปเลยว่า ให้คุณก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคุณก็มีบัตรประชาชน เจ้าหน้าที่ก็ได้ด้วย คนละยี่สิบล้านนะ อืมต้องถามเจ้าหน้าที่ว่า ได้เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วจะมาเบรกมาหยุดข้าพเจ้าเนี่ย หมายมาหยุดประชาชนนะแต่ละคนนะ นะนี่คือเรื่องส่วนตัวของประชาชนนะ มันก็เป็นเรื่องเดียวกับของเจ้าหน้าที่นั่นเอง เป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ทำเพื่อเจ้าหน้าที่นั่นเอง ส่วนเจ้าหน้าที่นั้นทำเพื่ออะไร ทำเพื่อรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ไปให้ประโยชน์อะไรกับประชาชนนะฮะ เออ เพียงแต่เจ้าหน้าที่นั้นใส่หมวกสองใบเป็นประชาชนเป็นประชาชนแล้วก็เป็นข้าราชการ ก็เลยต้องทำตามคำสั่งของรัฐบาลสั่งมา